สวัสดีครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ GoPomelo TV ครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะพาทุกท่านนะครับไปดูวิธีการนะครับย้ายนะฮะเจ้าตัว chat box นะฮะจากฝั่งซ้ายไปฝั่งขวาครับแล้วทำไมต้องย้ายครับคิดว่าเพื่อนๆหลายคนน่าจะเจอปัญหาแบบนี้ครับเวลาที่เรา chat เนี่ยครับคือ Gmail เนี่ยนอกจากจะเป็นตัวที่ใช้ส่งเมลแล้วเนี่ยยังเป็นตัวที่ chat กับเพื่อนได้ด้วยฮะเวลาเรา chat ปุ๊บเนี่ยเวลาเรา chat หลายๆคนปุ๊บเนี่ยมันจะเริ่มยาวเริ่มยาวเริ่มยาวยาวขึ้นเรื่อยๆแล้วมันจะแบบโอ้ดู ไม่ถนัดตาครับเราก็ต้องทำไงดีจะให้ย้ายไปอยู่ทางขวามือได้ให้มันดู มีพื้นที่กว้างๆหน่อยครับทำยังไงไปดูกันเลยครับขั้นตอนแรกครับด้านขวาบนครับมีรูปเฟืองครับเห็นปุ๊บคลิกเลยฮะพอไปเฟืองเสร็จปุ๊บเจอ setting คลิกปั๊บครับพอไป setting ครับแป๊บหนึ่งครับจะมีทางด้านบนขวาตรงนี้ฮะจะมีคำว่า lab ครับ พอมีคำว่า lab ปุ๊บนะครับให้นะฮะ scroll ลงมาก็ได้ครับ scroll ลงมา scroll ลงมานะฮะ scroll ลงมาหรือจริงๆจะ search เอาก็ได้นะครับถ้าขี้เกียจก็ search เลยครับ RIGHT นะฮะ right side chat นะฮะ RIGHT right side chat ตัวนี้นะครับ แล้วก็แค่ enable ครับพอ enable เสร็จปุ๊บกด save change เลยครับ พอกด save change เสร็จปุ๊บนะครับดูผลลัพธ์นะครับก็จะโหลดตึ้ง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 นะครับพอโหลดเสร็จปุ๊บปึ้งเห็นไหมครับ chat จากด้านซ้ายมาอยู่ด้านขวาแล้วนะฮะรอโหลดแป๊บหนึ่งครับกำลังมามาแล้วครับ chat อยู่ด้านขวาแล้วเห็นไหมครับดูโล่งดูสบายตามากยิ่งขึ้นมีประโยชน์กับทุกท่านไหมครับคิดว่าจะมีประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคราวหน้านะครับสวัสดีครับ